ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อสนับสนุน งานข่าวกรองอย่างโครงการพัฒนา และขยายเครือข่ายประชาชนด้านการข่าว ในลักษณะปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของเครือข่ายภาคประชาชน ภาคประชาสังคม การอบรมเป็นไปตามกรอบหลักสูตรของกระทรวงมหาดไทย ในเรื่องต่อไปนี้ 1. รวมถึงความสามัคคีปรองดอง 2. สภาพปัญหาที่ส่งผลกระทบ ต่อความผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น 80 คน สำหรับผู้เข้ารับการอบรมในวันนี้เป็นรุ่นที่ 2
ท่านผู้แทนนะครับกมน.จังหวัดชัยนาทท่านผู้แทนนายอำเภอได้รับเกียรตินะครับให้มาเป็นประธานในพิธีเปิด การฝึกอบรมนะครับโครงการพัฒนาและสักครู่ เห็นว่าทาง กระทรวงมหาดไทยนะครับกรมการปกครองและก็จังหวัดเนี่ยจะเห็นว่า เรื่องของการข่าวเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อน จะต้องวิเคราะห์ นะครับกับข่าวที่ปรากฏขึ้น นะครับแต่ที่เราได้รับกันอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไง นะครับซึ่งในการจัดในช่วงนี้เนี่ย นะครับสถานการณ์ต่างๆเนี่ย ที่กำลัง
สำหรับตัวผมนะครับ ผมเช็คจากเมื่อกี้แล้วมีคนรู้จักผมอยู่คนเดียวคือผู้ใหญ่กอบนะครับปัจจุบันเป็นรองหัวหน้ากลุ่มงานประสานความมั่นคงที่กรมนนะครับ ผมก็คนวัยเดียวกับผมเกือบทั้งนั้นแหละนั่งอยู่ในห้องนี้นะครับฮอตมากแต่สมัยนี้อย่า นะครับอย่า นะครับ แทนธนาคารได้แทนกล้องถ่ายรูปนะครับแทนการได้ ไปที่มีร้านอะไรถาม Siri ได้ Siri ก็ตอบมีร้านอะไรอยู่ใกล้ๆบ้าง นะครับเนี่ย Gen X 40 ถึง 54 ปี ก็คือวัยพวกเรานะครับ30 ถึง 35 มีไหมครับ ก็ นะครับ กระซิบบอกกรมนได้นะครับเราจะลงไปฝึก